นี้ เขาจะมีเครื่องมือที่เป็นลูกศร แต่ตอนนี้คุณหายังลูกศรไม่เจอ เราสามารถใช้เมาส์ zoom in zoom out ให้มันเห็น ตอนนี้เราเปิดมามันใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า มันไม่เห็นเครื่องมือ เราอยากให้ใช้งานได้คล่องขึ้น เราก็ซูมให้มันเล็กลงมาหน่อยอ๋อแล้ว ลูกศรที่ชี้สีเขียวเป็นการขยับ ลูกศรที่สีฟ้าเป็นการหมุน อ่า เราได้มันอยู่ข้างไหน นี่มันเป็นตู้ด้วย เราไว้ตรงไหนดีเนาะ อ่า ถ้ามันมันใหญ่เกินไปไซส์เราไม่ได้ก็ลบทิ้งเราเปลี่ยนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนจนกว่าจะพอใจนะคะ อ่ะเตียงที่มันเป็นเหมือนมุ้งด้วยดีกว่า นี่ อ่า มีโครงเหล็กสามารถจะใส่มุ้งได้นะ อ่าแต่งห้องของเราแล้วหรือยัง เดี๋ยวจะให้ส่งลิงก์นะคะ ว่าได้เข้าไปแล้ว เสร็จไม่เสร็จก็อีกเรื่องนึงขอให้ส่งดูว่าเราได้ทำอะไรบ้าง อ่ะโอเค ใครที่ได้ ออกแบบแล้วเอามาให้คุณครูดูซิว่ายังไง เดี๋ยวครูขอเปลี่ยน โต๊ะตัวนี้ไม่เอาดีกว่าเก้าอี้ ขอเป็นเก้าอี้โซฟาหรูๆนั่งหน้าระเบียง นี่ตัวนี้เจอเลย โอ้ดีมาก แต่มันจะเกะกะประตูเราไปไหมเนี่ยขอลดไซส์นิดนึง ขอลดไซส์นิดนึงอ่ะ ลดไซส์ เป็นแบบมัน มินิมอลสำหรับญี่ปุ่นเกาหลีที่เขาจะลดไซส์เก้าอี้เล็กมากเลย นะ แต่ก็ยังนั่งได้นะคะ เพียงแค่ว่ามุมของเขาแคบ พื้นที่ใน เกาหลีญี่ปุ่นแพงมาก หรือกล่องกระดาษ ใครที่มีราคาตังน้อยนะ เขาจะได้อยู่บ้านที่เป็นคอนโดกล่องนอนกระดิกไม่ได้นั่นแหละ ไซส์แค่นั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่จิ๋วมากเล็กๆอ่ะใครทำเสร็จแล้วหรือยังไม่เสร็จไม่เป็นไรขอให้ล็อกอินเข้าระบบแล้วก็ส่งลิงก์มาให้ในห้อง classroom ไม่เห็นหน่อยซิใน คอมเมนต์ส่วนตัวเลยนะ ส่งแบบแชร์ลิงก์อ่ะลิงก์คืออะไรนี่ไงอยู่แอปพลิเคชันเราได้เรียบร้อยแล้วก็กดลิงก์ตัวนี้ แล้วก็นำไปส่งในห้อง classroom ให้ครูเห็นกันว่า วันนี้ได้ทำอะไรและ เดี๋ยวจัดไปอ่ะใส่ไฟล์ลิงก์เชิญเลยค่ะครูก็จะนำลิงก์นี้มาให้เป็นตัวอย่างนะว่าห้องครูส่งลิงก์ในแบบนี้ นอกจากตัวอย่างในหน้าเว็บมีลิงก์ของการออกแบบ สาม ดี ให้แล้ว ลิงก์ที่มีก็คือกิจกรรมเกี่ยวกับการนำไฟล์มาส่งใน Google Slide ในที่เป็นห้องตัวเองนะคะ อ่ะเดี๋ยวครูดูซิว่าห้องหกหายไปไหนนี่ห้องหกสีน่าจะเป็นสีเขียวนี่เนาะอ่ะคุณครูนำลิงก์มาแลก แลกกันดูนะว่าเป็นลิงก์นี้มันนักเรียนต้องนำลิงก์ส่งในคอมเมนต์ส่วนตัวนะจ๊ะอย่านำลิงก์มาวางไว้ในข้อความคอมเมนต์ส่วนตัวนั้นไม่ใช่ที่ส่งลิงก์นะคะ บางคนบอกให้ส่งลิงก์ก็นำลิงก์มาส่งในคอมเมนต์ส่วนตัวเนี่ยฟังให้ดีนะอันนี้ไม่ใช่ให้นักเรียนไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ มือถือใครมองไม่เห็นก็เลื่อน scroll ด้านล่างมันจะชี้ลงไปข้างล่างก็บวกเข้าไปจ้ะแล้วเดี๋ยวมันก็จะมีว่าบวกได บวกไฟล์บวกอะไรก็แล้วแต่แล้วมันจะมีคำว่าลิงก์ก็เปิดกุญแจลิงก์เข้ามาแล้วก็นำหน้าเว็บที่ออกแบบเสร็จไม่เสร็จไม่รู้เราเลือกแบบเนี่ยนำลิงก์ที่อยู่บน ยู อาร์ แอล เนี่ยด้านบนที่เป็นรูปกุญแจตรงนี้ Search Engine ตรงนี้ก๊อปทั้งหมดเลยลากไปให้หมดนะไม่งั้นลิงก์ขาดนะคะ Copy ไปแล้วไปวางในหน้าที่เราต้องการจะให้คุณครูได้ตรวจนะคุณครูก็ส่งลิงก์ไปแล้วอ่ะส่งซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะสมมติ อ่ะก็หน้าที่เรากำลังออกแบบอยู่นี่ไงก็จะเห็นหน้านี้แล้วโอเคส่วนงานที่เสร็จจริงๆอ่ะขอส่งเป็น Capture แล้วอยู่ใน Google Slide นี่นะคะที่เสร็จแล้วนะวันนี้นี่ที่เป็นหน้า Google Slide ของตัวเองที่เป็น สี่ขีดหกนะคะ นี่นะหน้านี้นะสไลด์เลขที่ใครเลขที่คนนั้นนะคะสมมติคุณครูขอไปส่งเลขที่ต่อจากนี้ คุณครูอาจจะก๊อปมาเกินช่างมันนะเพราะคุณครูทำสำเนามา อ่าเดี๋ยวเรานำการ copy ที่เป็นโปรแกรมเมื่อสักครู่นี้ขอส่งมุมที่เราอยากจะโชว์นะจ๊ะตะแคงเก้าเอ่อบนเนี่ยอย่างเงี้ยเอายังไงให้มันรู้แล้วครูเห็นอ่าสมมติมุมนี้ครูอยากส่งในห้องมุมนี้ก็ Capture ถ้าใครส่งแบบการสร้างบนเว็บหรือในหน้าคอมพิวเตอร์ กดปุ่ม Print Screen หนึ่งครั้งเท่ากับเป็นการคัดลอกหรือ Copy แล้วก็ไปโพสต์หรือ Paste วางไว้ที่สไลด์ในหน้ามหนึ่งเอ้ยมสี่วงเล็บหกนะคะสี่หนึ่งหกอ่ะวาง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังวางอยู่มันมันวางไว้เดี๋ยวขอก็แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะคุณครูต้องการภาพนี้นะคัดลอกปุ๊บแล้วครูก็ไปใส่สไลด์ของห้องหกอยู่ไหนนี่อ่ะ เดี๋ยว double click ก่อนอ่ะเราวางตรงนี้ปุ๊บรอแป๊บอ่ะมาแล้วนี่คือของครูนะคะครูส่งให้หน้าสุดท้ายไม่รู้มีกี่คนก๊อปปี้ถ้ามันเกินก็เดี๋ยวไปเพิ่มมันกำลังจะค้างแล้วอ่ะเดี๋ยวคุณครูกลับไปดูหน้าของผู้เรียนว่าใครส่งมาแล้วอย่าลืมส่งไปในช่องอ่ะมาแล้วหนึ่งคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อนนะว่าเป็นห้องหกหรือเปล่าใจเย็น ห้องหกอยู่ไหนนี่ อ่ะโอเค ได้แต่ตอนนี้ต้องเอาลิงก์มาให้ครูดูก่อนว่าได้เลือกอะไรไปแล้ว อ่ะมีคนส่งมาแล้วหนึ่งคน อย่าลืมใส่รหัสประจำตัวด้วยจ้าอย่าให้คอมเมนต์คอมเมนต์จะติดลบทันที เนี่ยตรงนี้ใส่รหัสประจำตัวตรงข้อมคอมเมนต์จะมีรหัสต่อท้ายจากชื่อตรงนี้ทันที ใช่ใส่รหัสห้าหลักเพราะเราบอกแล้วอย่าลืมใส่รหัสในข้อที่สี่ใน งานในชั้นเรียนจะสั่งว่าในข้อที่สี่ข้างบน เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยพิมพ์ชื่ออะไรอยู่ในสไลด์ ตามหมายเลขแล้วก็นำ capture มาวางไว้ที่สไลด์นั้นนั่นคืองานที่ส่ง นำก็นำลิงก์มาแทรกแล้วก็หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันก็ทำมันไปสัปดาห์หน้ายังไม่ส่งมันก็จะเริ่ม ถ้าห้องไหนยังไม่มีวันหยุด นะเขาก็จะได้ฟรีไปเรื่อยๆนะจนกว่าเขาจะ deadline เดี๋ยวก็จะบอกว่าให้เวลามันไม่น่าจะคิดนานออกแบบเยอะเนาะหนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันให้เวลาสองอาทิตย์ก็คือสิบสี่วัน นะมันจะเริ่ม deadline แล้วอ่ะโอเคมีคนส่งแล้วครูก็จะเข้าไปตรวจของเขานี่คือลิงก์ในลิงก์นี่คือลิงก์นะคะแล้วหนูอย่าลืม PowerPoint นะ PowerPoint ห้องนี้เอาไปแปะหรือยังนี่ PowerPoint จะต้องแปะในหน้านี้นะแล้วก็ส่งตัวอย่างให้เห็นเดี๋ยวตัวอย่างให้เห็นของห้องม สี่ วงเล็บสามเขาส่งแล้วแล้วมีการคอมเมนต์